มันเป็นระดูการของป่าแล้วทุกคนเต้นเลยทุกคนเห็นบะเต้นออกละนป่าอย่างกันนะป่ายาว สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเขาชืวอช่างน้องนางเช่นวันนี้เราจะ <laughs> มาวันนี้สิพาทุกคนมาเบิง่งอ่า <laughs> กระเจ้าตึกสะดุงเหคนสาวบานเพื่นตึกกระดุงหรือว่ายกยยอเนาะทางฝั่งไทยเนเอืน่นและวกามาถามมอมอยพอด,ดีอะ่ะขามีโอกาสได้ออกมาสองห้องนะทุกคนเอามาซื้อเครื่องนิดนั่นหน่อยหนึ่ง นิดหน่อยมาสักมาแวะเบื้องอะไเห็นป่าเออมาแวะเบิ้องแล้วก็เห็นเพื่อนยกย่อแะไรฮุสว่าได้หลายนักสิมป์มันมันเป็นระดูการของป่าแล้วทุกคนเลิ้งเบิ้งเบิ้เต้นเลยทุกคนเห็นบะฮุสว่าเด็ดละถ่ายถูกเนเบิ้งนะทุกคนนางอ่อนซ้อนเลวก็เลยมาถ่ายทุกคนเบิ้งว่า บรรยากาศการหาป่าเป็นแบบไหนบรรยากาศการหาป่าอยู่แบบอยู่หินบนูกาหามเป็นยังธรรมศาสตรนั่นคนนี้ยกขึ้ไปบางเท่ากระไดบางเท่ากระกระไดน่ะเลี้ยวใต้ใต้ตลอดได้ที่ลาย้ตัวนั่นแลถ้าเราอยากเป็นได้วยัน มันติดนันจะดึงกัาไป็นะทุกคนนี่คุณนะของเขามันเตะนออกล้นี่ปลาปลาอย่างกันนะ่ปนปะนปลายาว คืออันนั้นเราคนน้ำของแต่ว่าในยุหินบุญบึง้งเราได้หลายเลยคุณสาขาของนักขอ,อนะคือสิเปตโตเนื่องกันนั่นแหละเป็นสาขาสาขาคือแบบบริษัทเอียงอะไรเนาะแบบจำเน็กแจ๊กใหญ่ออกมาก็แจ๊กกระจายออกมาเป็นสาขาไปสาขาบ้านชม <laughs> ข้าแม่เ,อ, <laughs> เออ,เอ,อมันาชเข้าวแม่ <laughs> ว้า กูซื้อว่าแหงนังแหงหลายเนาะกูซื้อว่ากูซื้อว่าเขาหลายเลยป่ายให้ข้าวยกยองเรานี่ยเลหลายบอกว่าทางนะ <laughs> ดีแล้วกันเพื่อเ <laughs> มันก็นสิเอาอันี่ตักเลยนะเพื่นเออฝากกัญญาข้าวก้องข้าวก้องเนี่ยสิมีนมาสาวอ่อนมาส่งเข้านะคนที่เฮือนไกลก็ได้เปรียบแต่นั้น กระเจ้าเนี่ยมันไหลน่องโบขามจับเพื่อจับได้เสียเวลาเอากระตุกมาใส่เลยอืมกระตุกตักเลยน้ำนี้มันอยู่กองขวาเห็นบุญนะทุกคนอันนี้สงสัยแบบน้ำมันส่วงต่อนนั้นน้ำขึ้นฮอตพุ่นผุดใดขึ้นนึ่งเทิงพุ่โอ้โหนั่นก็คือว่าด่องไปควละมาหลแน่เต็นมันเต็น เปิดเพลงไงพันฟังพร้อมไหมดินมันเจือนลงมาเมดส่วนทางนั้นก็ตักเอาง่ายง่ายนะทุกคนจะไปอยู่ด้วยแล้วนะใจหลยยับไ, <c oughs> ไปทางไหนบัดนี้ป่างามันไป,ไปมันหาที่มีบ้านเล็กนพอบ้านึงเลยแยกหลอมไป

ไจง่อกับแบบขาวเลยเนาะทุกคนเนาะเป็นตะเก็บอยู่ท <c oughs> ุกคนโอ๊ยแต่ นี่แล้วพอแบบพอได้กิอ,อป่าหม้อก,กเจ้าก็ได้หลาย,ลายจขอะไรไ้ขาจะได้กันนี้ก็วนีงง้มาเพิ่งขายก็ป่าป่าจังน้อยที่เจ้ามาซื้อป่าหมอค่ะ เจ้าอันนั้นบอกแล้วเจ้าอันไหลงวงเลยแล้วเจ้าขึ้นแล้วเจ้าขายเลงเออขายยังขึ้นก็ได้กขายได้เลวรู้่าวส่ารใจ้าูคนตักจักเห็นงองเห็นจะไม่ดรอนง่ายไงเด็งวงเขาขับมามาเลยเปอรีได้เนาะมองกระจันแม่ใป่าันเขาขายวะเขาตักยไคดแล้วมันได้แม่ให้ท่าเจ้าโทรถามบกวัานู่มันบมได้ตักที่ป่ากะเจ้าอยากซื้อนี่นะทังทึงคุณนะเด ะหาเราพอไปก็เลยผ่านไปถามหมู่เฮา่อนว่ามันจะซื yes> ้อยอใส่ม้วนมือเลยเนาะถ้าตุกเราเดน้ำลงนะน้ำขึ้นบนนี้่า วิวใดี่มาตึี่บ่หนึอ่และเรมือปสน้ำเป็นบางซุ้งได้มือใดดุกมาูนอุ้ยปาตัวใหญ่บ่ตัวน้อยป่ากน้อยป่ามองเราตัวท่สองนิ้วสานิ้วป่ากระไดป่าก้า้ป่าเปียนอันนี้ลูกป่าไดอันนี้อ่ะป่าที่เป็นลูกมันาากป่ารได mùa nơi chị dạo tuyệt vời tao lưu mặt cái đại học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  mặt cái đại เดยวได้ดี๋ววานหนึงเนอะจาพักเจ้าใส้อันนั้นเลยใส้รักแท้ไม่เทาโบนเราโบเอานะต้มอันนี้ตตันยเป็นความลาเคสนนี้เลยตักเอาสิแตถ้ามันแห้งวุนกับผงเราทำเป็นงนี่แยกาไปดึามันขึ้นวาง่า บอลนะปยืนมากนะท่บนี่แหละมันหาจจะมีบอนเลิกเออมันจะมีบอลเลิกปัดก้ามไปอ๋อตะวันนักเลิกนะมันเข้าไปห่อบนบนแถวทอดอันนั้นเ้วก็มังก็ไปเลิกกันอ่าตวนเนาะลูป่าเอียงกับูกปาเขาใต้ป่าเขาใต้ทุกคนะเลแฉะกับทะท้องากักนางป่ามากหนางอะารเนเออ

ห่างเขาได้พี่กับเพื่อนเออนะทุกคนหากระหูน่าหากระหูคือกันว่าอ่ามันเป็นส้วงนะทุกคนส้วงนี้แล้วเพิ่นว่ากระดุกมันสิที่ได้บัดห้าบัดหกเบิงเบิงคนที่แบบนี้เลยทุกคนเหมือนผู้ต็้นยกมันกับซิมีได้แล้วกับบูได้นะแดกแดกแดกเยอะบางบางที่เอามันกับแกยวกับด้วงอะลรมือบูได้กับบูได้นะทุกคนเลยนอกโอ้ยตกซับ ตัวนึงกับกระดองไปเดี๋ยวค่าเดินขึดนตูใหญ่ตัวนี้เลยมันยังตูน้อยทุกคนหักก็โอ้ใหญ่บุทันมใหญ่บุทันเกะานห้ม่อเอาโมงนี่งไม้ทุกคนกระเจ้าสักใส่โมง น <oung ing S 2> ี่ตัวหนึ่งจำนีเมัโทอนะคะเออทอดทอเนอะเบิ้เติมโตเลยนะมาสางมัาตีด้นซีรที่มันบริข่่มปรนได้ยมันบริได้กิดเปื้อนบนได้เยูทธอแกศค่ะที่เขาตกปลาปบาตักก็ะม ปลานี่มันจะมันนะปลานั้งโขกปลาน้อกมันจะขึ้นมอนกับั้งขอกบนนำป่านี่ยนะเื่ว่าปลาหนปาต้นือนมันหมปลานากมัน็ู่ปากน้ํเหมนปากมันอยู่ปากมัน้าเข้าลงหาป่าอยางกะเจ้าปะได้วัก่าจะเจ้ากะเบ้าแหล่แต่เอ้คนมันกันเนาะอายุคหนเา เพือเทืหัวข้าบการอะไรจะเเทืหัว,หว,วมันเลยขึ้นมาะแป๊บคนเอาอ,อดซนเดบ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 ึบรู้สึกว่าเอาวันลมเราแห้งเข้าล่ะฟินไปครับ ลุ้นมันกระดังกระด้งกระดงนี่เ้ยตัวใหญ่ตะปูดดิเขา <laughs> น่าตะปูดจะขาดน้ำเต็มกล้องแล้วก็จ็คมาแม่หากระมานี่นะบ้า <laughs> ป่าหากระมาคนจะดูเป็นน,ำน้ำที่ทา่างเงี้ดอหมาะนกรมงานคงามา เ้าลมเดียวได้ยินเสียงว่าอุิวจก็จะว่าอารมณ์ดีแห้งตึกได้หลายค่ะด้อแสดงว่าจะอารมณ์ดีเนี่ยมันจึงได้หลายเออเอาเพลงมาเปิดให้มันติ้นน้ำเนาะมักมักติ้นออกหลาย่นให้เบิงไหมคะไนบอ เบิ่งเต็มดูดูดูห็นนทุกคนก้าลงไปเบิ่งเขาสิลงไปชั้นเบิ่งกระไดบอกมันมีกี่หินได้ระวังได้ทะลุทะลิกได้ปุ๊บลงนี่ล่ะไปไหนตัวคุกมาไหนไปอย่างเดีย ต้องใส่ปุตกเหนือได้เมื่อวานนี่นี่อะไรกันเนอะไนี่ด่นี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 ่ใให้เบิได้สลัดนะทุกคนยาของคนฮี่อะขมเราตกเน่เราแหงมาโขน้ำเ่านี่บ้าปิงฟังงอนมาได้ล้ววะ ก็ไดสองสัตว์นี่ล่ะมันก็แม่นล่วงกันนั้นป่าอัวมองตวเล้งตัวมองซจ้านี้เราถือว่าย่ายเลยเห็นกระจ้าเป็ดตึกอยู่อันตึกกระดุงตึกกระดุงป่าไปขายมาสักอะไรทุกคนสระคีนางกะพาทุกคนมาเบิ่งเพิ่น ตึกสะดุ้งรือว่ายกเยนนะทุกคนที่ฟังไทยเพื่อนเอิญแต่ว,ว่าตอนนี้เขาสีไปก้องขวาน,นะทุกคนเขาสีมู่ันวาเขนสีก็ไปเอาสะดุ้งไปเอากระดุ้งนะทุกคนก็ไปเอากระดุ้งมาตึกกิ่นเอาเพื่อนวะทุกคนสไละค์คิต้องขอัวไปก่อนนะทุกคนเจอกันคลิปหน้านเนาะจะลืมเบิกอีพีสองเดอ้ออีพีสองใช่าทุกคนไปตึกสะดุ้งเอาเองละกันเอาป่ามาปิ้งอยู่ก้องขวาน,นะทุกคนเพราะว่าอีบันนี้ฮุสวา บดอยู่แต่ว่าหอนแห้งนะทุกคนสาระยินตะขอตัวไปก่อนนะทุกคนถ้าไปมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฐนอริสุพรรอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจนางเด้อสาระที่นี่ตะขอตัวไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายชอบ